สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนมาคอมเมนต์อีกคือเก่าครับพี่น้อง มาพบพ้อกันวันนี้วันจันทร์ที่ 27 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 เลยพี่น้องเด้อ อยู่หน้าบ้านบอสโจคือเก่าครับ การนี้เวลาประมาณ 9 โมงครับ 9 โมงเช้า คือเก่าครับ วันนี้ก็สิมาตัดหญ้า มื้อนี้เอาให้มันแล้วครับ หลังครัวกับรอบสระครับพี่น้อง มื้อนี้มาแต่เช้าหน่อยจักหน่อยครับ 3 โมงครับ ถ่ายทอดบรรยากาศตอนเช้าๆให้เบิ่งครับ เมื่อคืนนี่ก็ว่าสิไปเบิ่งแมวล่าก็โอ้ยฝนตกครับ กินข้าวแล้วก็เลยกลับเลยครับเมื่อคืนนี่ครับ คือเก่า ผู้รับเหมาก็มาเฮ็ดการเฮ็ดงานต่อ มาเบิ่งจักหน่อยนะครับ อัปเดต เหล็กบ่พอ เพิ่นเฮ็ดฐานเมื่อวาน ซื้อเหล็กมาใหม่ครับพี่น้อง ส่วนบอสโจกับทีมงานอยู่บ้านนี่ก็คือสิยังบ่มีไผตื่นนอน เพราะว่าสัมภาษณ์เพิ่นเมื่อคืนนี่ เพิ่นสิตื่นประมาณ 5 โมงเช้า 11 นาฬิกา ส่วนบอสก็จะบ่ายโมงครับ เฮ้อ มันหยังล่ะบาดนี้ สูตรใดอีก สูตรผู้รับเหมา โอ้ เมื่อวานว่าสิถามลาวคือปูกระเบื้องเลยออกมาจั่งใดนี่นะ ทางใต้ไปคือบ่มีปูนนะ มาธรรมแท้บัดเพิ่นสิต่อแล้วให้มันตรงแล้วก็ตัดทีเดียวเลยบัดนี้ โอ้ คันแม่นถามไปแล้วแม่นเสียโง่เนาะเมื่อวานนี่ครับ ดีแต่บ่ถามลาวครับ <laughs> เออ คันแม่นเฮาตัดทีละตัวทีละตัวมันบ่ตรงบ่
บ่ มันน้อยแล้วสิตรง แม่นบ่
โอ้
เปอร์เซ็นต์ เอา สิอยู่ตอนจักเปอร์เซ็นต์เอง
เออ
อันนี้
อันนี้ตัด
ก็สิ 99 ได้นี่ แม่นบ่ซั่น
ตรงแล้วเนาะ สวัสดีครับป๋าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
99 ได้นี่
มื้อนี้
เสียก็สิเสียเปอร์เซ็นต์เดียวเนาะ
เสียงดังได้จักหน่อยแล้วบัดนี้ มื้อนี้เพิ่นสิย้ายถังใหม่ครับบัดนี้ครับ ท่านแล้วล่ะบ่ สวัสดีครับ คุณปอง แล้วล่ะบ่ อันฐานน่ะ
บ่ครับ ผมจะไปเอาเหล็กมา
โอ้ เพิ่นสิเชื่อมฐานมาตั้งหม่องนี้ครับพี่น้อง มาตั้งใส่หม่องนี้แล้วก็ย้ายถังมาให้มันนั่นครับ ย้ายถังย้ายท่อไหม โอ้ <laughs> ครูเอ ครูก๊อฟนอน เสียงดังนอนหลับบ่นอนนะครับพี่น้อง โอ้ สุดยอด สุดยอด ข้างใน ขณะนี้เวลา 3 โมงครับ ยังไม่มีไผตื่นดอก ลุงตู่มาถ่ายให้เบิ่งแต่เช้านี่ก็ความเคลื่อนไหวนี่ก็เพราะว่ามาตัดหญ้าครับพี่น้อง มันกระเทือนให้เขามากก็เลยถือเวลาถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง <laughs> พอได้คลิปแต่ละมื้อแต่ละมื้อเด้อครับเด้อ จังใดขอโทษขออภัยหลายครับ ถ่ายดูจักหน่อยกับความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยนี่นะครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นครับ เหลือไปปานนี้ก็แปลงร่างสร้างครับพี่น้องเนี่ย เหลือแต่เทปูนได้บ่นี่ มื้อวานนี่ก็เห็นนั่นทีมงานสั่งปูนมาวัด มาถามบอสอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะ เอฟซีบางคนแบบว่าถ้ามีน้ำจั่งซี้ปึ๊บนี่ เทไปแล้วมันสิบ่แข็งบ่หรือจั่งใดครับ เพิ่นแนะนำว่าให้เอาหินมาใส่ว่าซั่นเด้ หินมาใส่ก็สิเปลืองหลายลบหลายรอบอีกแล้วเนาะครับพี่น้อง เทปึ๊บ ผมว่ามันสิบ่แน่นว่าติครับ โอ้ กล้วยนี่คือว่าเป็นกล้วยด่างเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นกล้วยด่างนี่คือสิรวย ต้นละล้านละล้านเลยเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าคนสิมาซื้อขวด สิมาซื้อขวดได้มื้อนี้ครับ โอ้ย ขวดก็หลายคักขนาดครับ เออ มาใส่เอก พ่อแหลมนี่ หมานบ่พ่อแหลมนี่ ก็แม่นุ่ยนี่ ไปแต่เช้า มาแต่เช้าเลยเหรอ น้ำก็น้ำฟรีไหมครับ ลำเพลิน น้ำลำเพลินแบบ โอ้ย อันเอามาให้คนกินก็แซ่กิน คันแม่นซื้อไปขวดละ 10 บาท 10 บาทจั่งซี้ครับ บ่มีไผกล้าซื้อกินหลายปานนี้ อันนี้ของฟรีไปกิน ไปกินบ่เบิดก็ถิ่ม โอ้ย เสียดายน้ำครับ บางคนก็กินครึ่งขวดก็ถิ่มแล้ว บางคนก็กินนิดนึง อันผู้กินเบิดก็เบิดอยู่ดอกครับ แต่ว่าผู้กินบ่เบิดนี่ถิ่มเสียดายครับ โอ้ย ออกงานไปขายขวดละ 10 บาท 10 บาทไปเลยครับ <laughs> เลย แต่ละคนนอนครับพี่น้อง อาจารย์นั่งกติยังใส่ซ้อมดึกครับเมื่อคืนนี้ก็ เงียบเหงาเศร้าซึม มื้อนี้ยังบ่มีไผตื่น เฮ้อ อาจารย์มงกุฎตื่นก่อนหมู่แม่มื้อนี้
ตื่นแล้วครับ
เออ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ
ตื่นหมดทุกคนแล้วครับ
ฝันดี
รอเตรียมพร้อมสิซ้อมเช้าแต่เช้าอีกแล้วครับมื้อเนี่ย
บ่อีหลีหรือบ่เล่นนี่
ครับ เอาอีหลีครับ กินข้าวแล้ว
ซ้อมแต่เช้าบ่ครับมื้อนี้
ก็สิประมาณนี้ล่ะ
กินข้าวแล้วบ่ครับ
กินแล้ว
กินข้าวกับหยังครับ
อันเพิ่นเหลือข้าวกล้องไว้ให้อยู่ซุมแมวล่าเมื่อคืน
โอ้
เพิ่นกินบ่หมดก็เลยเหลืออยู่คนละครึ่งกล่อง ครึ่งกล่อง สองกล่องนี่ล่ะ กล่องสองกล่องนี่ล่ะ
มันบ่เสียบ่ครับ
บ่ครับ กำลังดี
เนาะ โอ้
ครับ ผัดเผ็ดบ่ค่อยเสีย คุณภาพดีอยู่แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดดี
ครับ
มื้อหลังเอามาอีกแหน่เด้อ
ครับ
เหลือไว้ก็สิกินคือเก่าล่ะ
เฮ็ดเองนะครับ
บ่
ครับ
โอ้ดี
เมื่อคืนผมก็ไปเบิ่งอยู่แม่ครัวในบ้านมันเฮ็ดใส่กล่องใส่กล่อง
แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดแม่ครัวเฮานี่บ่
16 16 กล่องครับ
โอ้ ดีดีดีครับ แบบนี้ก็ประหยัดดีครับ
ครับ
เออ บ่ต้องไปเปลืองหม้อเปลืองแก๊ส
โอ้ แสดงว่าตื่นหมดแล้วนะครับ
ไปกินคือเก่าล่ะครับ
นอนดึกบ่เมื่อคืนนี่ครับ
ฮะ
นอนดึกบ่เมื่อคืนนี่
กะซุมนี้เลิกก็ประมาณตี 1 กว่า
เขาแสดงอยู่นี่บ่เมื่อคืนนี่
ซ้อม ซ้อม
ซ้อมบ่ อันไม่เวลานี่ไหม
แมวล่าอยู่พุ่นครับ
อ๋อ
ซ้อมคือเก่าล่ะ ซุมแดนเซอร์เขาก็ซ้อมนี่ ฝนตกก็ฝนหยุดก็ซ้อมต่อ
ครับ
ฝนมันก็บ่แฮงปานใดดอก แต่มันลม
ครับผม
มันสังกะสีมันหลายก็เลยดังแฮงจักหน่อย
ใกล้สิเบิดแล้วบ่ครับ
ฮะ
อันซ้อมใกล้สิเบิดแล้วบ่เพลงนะ
โอ้ แกะเพลงมาอยู่ เหลืออยู่หลายเพลงอยู่ครับ
อ๋อ
เหลืออยู่ เพลงโชว์ เพลงหยังซี้ล่ะ
ครับผม ขอบคุณอะไรครับอาจารย์
ศิลปินรับเชิญใกล้จะจบแล้ว
ครับผม แก้วกาแฟป่ะครับนี่
แก้วน้ำครับ คนละแก้ว คนละแก้ว ถูกสุขลักษณะ
เอาตามมาพี่น้องครับ เบิ่งความเคลื่อนไหวเล็กน้อย เบิ่งพ่อแหลมจักหน่อยดู จะหาอยู่หาปลามาหมานบ่ครับ ไล่หูไล่ตาแล้วจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับ เด้อ เพื่อนนี่ก็ขอบุญขอบคุณครับ FC พ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยสู่คู่สู่คนครับ ที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ลุงตู่ฮอด 20,000 กว่าแล้วครับ โอ้ย ขอบุญขอบคุณหลายครับ บ่ได้เลี้ยงบ่ได้อิหยังนะครับ พี่น้องครับ เออ คือเจ้าเนี่ยพ่อแหลม เลี้ยงแตนนะพ่อแหลมแม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง จับจังได๋ก็บ่ตอดแม่แตน โอ้ ยอมรับลาวอยู่นะครับ บางคนอื่นย่างกายตอดตับเลยครับ ของพ่อแหลมนี่ อันนี้บ่ได้เว้าเล่นเว้าอีหลีนะครับพี่น้อง นี่ มาแดนเซอร์ตอดหลายคนนะครับ พี่น้องเห็นบ่นะครับ นี่ เอาให้เบิ่งครับนี่ ลาวว่าลาวเลี้ยงแตนลาวว่าครับ ครับ เป็นลาวนี่บ่ตอดครับ เห็นบ่ครับ นี่ จับได้เสยลาวนะครับ คันคนอื่นย่างใกล้ตับนะครับนี่ แตนพ่อแหลมครับเนี่ย <laughs> ผู้ใดบ่ฮู้จักย่างม่วนบ่ได้เลย โอ้ย เจ็บ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
เฮ็ดจั่งใด หมานบ่ครับมื้อนี้ครับ
ได้อยู่
พอได้ปิ้งบ่ครับ
ปิ้งได้แกง
ใส่หยังนี่ โอ้ อ๋อ ฝีมือกันพี่น้อง ปลาค่อแม่น้อยไหม อ๋อ ถือหยังครับนี่ปลาค่อครับ
ถือเบ็ด
โอ้ ใส่เบ็ดพี่น้อง เอาหยังใส่ครับนี่
เหยื่อปู
โอ้ สุดยอด หมานหมานหมานพ่อแหลม เข้าท่า เข้าท่า ต้มปลาค่อใหญ่แล้วพ่อแหลมมาแลง
เขาจูดเอาสองหลัง
เขาจูดเอาเบ็ดพ่อแหลมสองหลัง
หลังหนึ่งจูด หลังหนึ่ง หลังหนึ่งหักเอา
โอ้ย คนนี่ก็ขวางเนาะ
เออ
ใส่อยู่หม่องไหนนะครับ
โอ้ ตาย ใส่อยู่รอวัดนี่ล่ะ
โอ้ย
ใส่อยู่คู่
แสดงว่าตัวใหญ่นะเขาเอาเนาะ ใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลยเนี่ยปูเนาะ
ครับ
รุ่นนี้เลย
โอ้ย อ๋อ เอาก็มีสองสายมีหยังแน่น่ะ อันนี้หยังสายหยัง
ตัวเก่า
โอ้ ปลาค่อคือกันตัวเก่า
เออ ตัวเก่านี่
โอ้ มันกินเลิกเลยเนาะนี่ มันกินเลิกครับพี่น้อง เอาเบ็ดออกบ่ได้ครับ สองตัวแล้ว นะ ตามมาเบิ่งแม่นุ้ยเฮ็ดกับข้าวหยังกินเนาะมื้อนี้ สวัสดีครับแม่นุ้ย
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่โรงครัวครับมื้อนี้
ยังไม่ได้ทำอะไร
ยังไม่ได้ทำ ยังเช้าอยู่เนาะ มาแต่เช้า มื้อนี้โครงการลุงตู่กับมื้อนี้ก็เลาะสาแล้วครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายมื้อนี้ครับ สิเจ้าให้มันแล้วครับ คอนเทนต์หม่องนี้ อ้อมเลาะสระนะครับ คูสระนี่ไปเรื่อยๆ ปื๊ด แล้วก็ไปหลังครัวครับ แค่นี้ก็จบ ถ้ามันยาวรอบหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับพี่น้อง รอบนี้คือว่าจบส่ำนี้ก่อน <laughs> บรรยากาศเล็กๆน้อยๆตอนเช้าๆครับพี่น้อง 3 โมงเช้า คือมีเสียงเพลงเนาะ ติดลิขสิทธิ์ซะเนาะนี่ อันใหม่ยังบ่ทันได้แล้ว ฝนตกดีครับ อันเก่าสิขึ้นอีกแล้วนี่ มื้อนี้ได้ข่าวว่า เขาสิมาซื้อขวดแล้ว มันจะกระแปนแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ เออ ลมพัดแฮงพี่น้อง ผ้าสแลมปลิว โอ้ เมื่อคืนลมพัดแม่นธรรมดาเด้อ
ใช่ตู้ครับ
ครับผม ครับอาจารย์ครับ
ข้าวครับ
ครับผม
ครับ
มันบ่เสียบ่ครับ
บ่เสีย
มันบ่ฮ้อนหรอกครับเนาะ บ่เป็นหยังดอก
มากันทั้งบ้าน
ครับ กินแล้วครับ ของทับตกเนื้อด้วยท้อง
เก่งเลยกินแล้ว
เอ้า ผมงงครับ เมื่อคืนนี่เขาจัดแมวล่าอยู่หม่องนี้ บัดฉากข้างหลังเขาเฮ็ดจั่งใด คือเฮ็ดงามจังซี่นะ
งามจังได๋ครับ โอ้ กล้องก็ดีครับ
ฉากแม่นเนาะ เขาก็เฮ็ดได้เนาะ โอ้ เฮ็ดจั่งใดวะ นึกว่าอยู่ไส
ก็บ่ได้นั่นเนี่ย งานไม่ได้เนาะ
เออ เขาท่าเฮ็ดฉากข้างหลังเนาะ
เฮ็ดจังซี่แหละเนี่ย
เขาท่า งามเลย เขาท่า ครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวจะเริ่มไปการงานนะครับ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วก็อยู่ซื่อๆนะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปพี่น้องครับ สำหรับวันที่ 1 ที่ 2 เดือนตุลานะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับ จองซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ เข้ามาอยู่ในกลุ่มปิดครับ เบิ่งการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าครับ ในบัตรราคา 149 บาทครับ แขกรับเชิญ โอ้ มาหลายสนั่นหวั่นไหวครับพี่น้อง มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างครับ ถามมันแดนเซอร์ ถามผู้ใหญ่ ถามหลายคนว่า อุบไว้ก่อน มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างเหมือนกันนะ ฝากซื้อบัตรจองตั๋วนะพี่น้อง บัตรราคา 149 บาทครับ รับรองว่าผิดหวังครับ หนุ่มมาดโก้ ผู้บริหารหนุ่มมาดโก้ โจ ยมนินทร์ครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอดครับ ผู้นำทีมหัวหน้าวงสาวน้อย เบอร์โทรศัพท์ก็ 0619393915 นะครับเด้อ 0619393915 ครับ จวดจัดฟาดบึ้ม เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ท้ายพอให้หอมปากหอมคอไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้า ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง ไปแล้วครับ